เชื่อไหมว่าความเห็นที่ต่างเจนไม่ใช่ปัญหาของโลกเลยนะแต่มีคนพยายามที่ปั่นให้เกิดความแตกแยกผมยืนยันนะ ปัญหาประเทศอยู่ที่นักการเมืองแพ้แล้วไม่ยอมแพ้มันจะมีพรรคการเมืองอยู่สองกลุ่มที่กำลังต้องการจะ รื้อรัฐธรรมนูญกลุ่มหนึ่งแก้เพื่อประโยชน์พรรคตัวเอง อีกกลุ่มหนึ่งคือแก้ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศเราเป็นประชาชนเรารับไม่ได้ทั้งสองอย่างจึงคัดค้านเต็มที่ถ้าคุณจะร่างทั้งฉบับใหม่คุณต้องถามประชาชน พี่น้องประชาชนที่เคารพครับวันนี้ผมหมอวรงค์ เดชกิจวิกรมครับในนามของหัวหน้ากลุ่มไทยภักดีครับ เราใช้ความจริงในการอธิบายประชาชนพรรคการเมืองนักการเมืองอันตรายนะ ผมเชื่อว่าปัญหาของประเทศเกิดจากนักการเมืองและพรรคการเมืองเพราะที่ผ่านมาเราเห็นชัดเจนเนี่ยนักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันใช้อำนาจไม่ชอบประชาชนออกมาขับไล่ วันนี้กลายเป็น มีความต้องการของนักการเมืองและพรรคการเมืองที่ต้องการจะจาบจ้วงนำไปสู่การล้มล้างแล้วกันเพราะปั่นกระแส #Republic of Thailand บ่งบอกว่าเขาต้องการนะที่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีเหตุไม่มีผลใดๆแต่มันเป็นความต้องการของนักการเมืองและพรรคการเมืองผมถึงจะย้ำกับพี่น้องประชาชนคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยเขาบอกว่าอำนาจเป็นของประชาชนแต่มันไม่ใช่ ประชาชนกลายเป็นเหยื่อเป็นเบี้ยล่างกับพรรคการเมืองนักการเมืองเพราะ นักการเมืองก็ถูกภายใต้การครอบงำของพรรคที่มีนายทุนเป็นเจ้าของแล้วก็ค่อยมา หว่านล้อมประชาชนที ถ้าในระบบจริงๆเนี่ยคนพวกนี้ต้องมาฟังประชาชนว่าประชาชนต้องการอะไร แต่กลายเป็นว่าเนื่องจากเงินเขาเยอะเขาจึงมาครอบงำประชาชนหว่านล้อมประชาชนและเอาประชาชนไปเป็นเหยื่อ นั้นผมถึงอยากให้พี่น้องประชาชน เราต้องรู้เท่าทัน เราต้องให้รู้สึกว่านักการเมืองคุณเป็นตัวแทนฉัน คุณเสนอตัวมารับใช้ประชาชนคุณต้องทำตามที่ประชาชนต้องการ แต่วันนี้เมื่อคุณได้อำนาจคุณมีเงินมีทองคุณกำลังใช้เทคโนโลยีมาหว่านล้อมประชาชนมาชักจูงประชาชนให้ไปอยู่ภายใต้ที่ตามที่สิ่งที่คุณต้องการเพราะว่าอย่างนี้คุณไม่แฟร์กับประชาชน ผมยังมองไม่เห็นประโยชน์ใดๆในการแก้ไขนะคือเราใจกว้างนะ ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปสรรคในการดูแลประชาชนที่ประชาชนรู้สึกเดือดร้อนเพราะรัฐธรรมนูญหรือว่ารัฐบาลดูแลประชาชนไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญเราโอเคในหลักการแต่ณขณะนี้ยังไม่เห็นความชัดเจนว่าอะไรคืออุปสรรคผมกังวลว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้จะเป็นการแก้ไขเพื่อประโยชน์ของนักการเมืองรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านประชามติของประชาชนทั้งประเทศ 16.8 ล้านเสียง และผมต้องย้ำนะหลายคนพยายามกล่าวอ้างว่าช่วงนั้นเป็นช่วงในการใช้กฎหมายกฎอัยการศึกอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเราไปศึกษาย้อนหลังณเหตุการณ์ขณะนั้นการรณรงค์ให้ความรู้ประชาชนเวทีวิชาการในการให้ความรู้ฝ่ายเห็นด้วยและฝ่ายไม่เห็นด้วยเนี่ยมีเวทีเปิดกว้างอย่างเต็มที่ การจับกุมเฉพาะพวกที่เข้ามาป่วนเท่านั้น และเราสังเกตได้เลยว่า ผลของการลงประชามติรอบนั้นเนี่ยอย่างภาคเหนือมี 17 จังหวัดมีถึง 5 จังหวัดที่ลงมติไม่รับ ทั้งเชียงใหม่เชียงรายแพร่ลำพูนรวมทั้งจังหวัดพะเยา แม้แต่อีสานเนี่ยสูงถึง 15 จังหวัดนะที่ไม่รับแล้วถามว่าทำไมประชาชนเหล่านี้ไม่รับก็เพราะว่าเขาได้รับข้อมูลรวมทั้ง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยดังนั้นในภาพรวมถ้าผ่านประชามติแล้วเราต้องเคารพประชามติและอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นความเดือดร้อนประชาชนเราโอเคแต่การแก้ไขรอบนี้เนี่ยที่เราเห็นแล้วเนี่ยต้องการที่จะยกร่างใหม่ทั้งฉบับอย่างน้อยบรรทัดฐานศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยไว้ชัดเจนว่า รัฐธรรมนูญ60ผ่านประชามติเท่ากับว่าได้รับการสถาปนามาจากประชาชนถ้าคุณจะร่างทั้งฉบับใหม่คุณต้องถามประชาชน ถ้ายังดื้อดึงที่จะร่างใหม่ทั้งฉบับในการแก้ไขมาตรา256มันคือขัดเจตนารมณ์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราเรื่องเหล่านี้เราต้องร้องศาลรัฐธรรมนูญ แต่ถ้า ที่เป็นไปได้หน่อยก็คือการแก้ไขรายมาตรา แต่นักการเมืองต้องอธิบายให้ได้ ว่าอะไรคือปัญหาหรือผลประโยชน์ของประชาชน ผมกังวลว่าการแก้ไขรอบนี้เป็นการแก้ไขเพื่อประโยชน์ของนักการเมือง ดังนั้น ถ้าเป็นการแก้ไขเพื่อประโยชน์นักการเมืองผมก็ไม่เห็นด้วยเสียเวลาประเทศไปดูแลประชาชนเอาเวลาเหล่านี้ไปแก้ปัญหาให้ประชาชนน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า ซึ่งผมก็ ยืนยันในหลักการว่าสวไม่ควรมามีส่วนร่วมในการโหวตเลือกนายกแต่เราต้องเข้าใจว่าอันนี้เป็นคำถามเฉพาะ ที่ประชาชนตัดสิน คือถามว่าประชาธิปไตยคุณเคารพคำตัดสินประชาชนไหม ประชามติใช้เสียงประชาชนไหมคือถ้าคุณเคารพประชาชนประชาชนตัดสินคุณก็ต้องยอมรับตรงนี้ แม้แต่ผมเองลึกๆแล้วผมก็มองว่าการโหวตของสวเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วในการบริหารราชการแผ่นดินแทบจะไม่มีประโยชน์ใดๆไม่ควรจะมีด้วยซ้ำไป เพราะยังไงก็แล้วแต่นายกต้องมาจากพรรคการเมืองที่ได้เสียงข้างมากมันถึงจะเดินหน้าไปได้ คือถ้าเสียงข้างน้อยไปโหวตเนี่ยเกิดกรียุอยู่แล้วถ้าผมเป็นฝ่ายค้านผมเอาประชาชนมาล้อมสภาอยู่แล้ว ดังนั้นมันไม่มีประโยชน์แต่ในเมื่อเป็นการตัดสินของสวของประชาชนในคำถามพ่วงผมว่าต้องเคารพตรงนี้และที่สำคัญที่สุดคืออีก3ปีก็จะหมดวาระแล้ว แค่เดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่3ปีปั๊บเดียวก็หมดวาระและผมเชื่อว่า รอบใหม่การได้มาซึ่งสวน่าจะเป็นสวที่ผมเชื่อว่าน่าจะดีที่สุดเพราะโอกาสที่พรรคการเมืองจะเข้ามาครอบงำยากเพราะสวเหล่านี้จะมาจากกลุ่มอาชีพต่างๆที่มีการแบ่ง10กลุ่มอาชีพและมีการเลือกกันเองโอกาสที่จะล็อกโอกาสที่จะให้พรรคการเมืองเข้ามาแทรกน่าจะยากขึ้นและโอกาสที่จะนำไปสู่เผด็จการรัฐสภาก็น่าจะยาก คือปัญหาเกิดจากนักการเมืองแพ้แล้วไม่ยอมแพ้ คือปัญหาอยู่แค่นี้เองบ้านเมืองเราคือคุณแพ้แล้วนี่ คุณแพ้ประชามติ 16.8 ล้านเสียงกับ 10 ล้านเสียงเศษๆคุณแพ้แล้วคุณไม่ยอมแพ้ และก็สร้างมโนขึ้นมาว่า เผด็จการนะที่รัฐบาลชุดนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้เสียเขาเลยนะแต่ผมให้ความเป็นธรรมว่าเขาผ่านกระบวนการมาจากการเลือกตั้งเหมือนกัน ทุกอย่างผ่านการตรวจสอบตามกระบวนการทุกอย่างแต่บังเอิญคนกลุ่มหนึ่งแพ้แล้วไม่ยอมแพ้และสร้างมโนคำว่าเผด็จการขึ้นมา แต่ที่ผ่านมารัฐบาลก็อ่อนแอไปหน่อยนะในการที่จะชี้แจงสิ่งเหล่านี้จนกระแสคำว่าเผด็จการมันติดแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ มันไม่มีอะไรเลยคือมันจะมีพรรคการเมืองอยู่สองกลุ่มที่กำลังต้องการจะ รื้อรัฐธรรมนูญ กลุ่มหนึ่งคือมีความรู้สึกว่าถ้าเลือกตั้งในระบบบัตรใบเดียวเนี่ยตัวเองมีความรู้สึกตัวเองได้น้อยแต่ถ้าเป็นระบบเก่าบัตรแบบบัตรสองใบพรรคตัวเองมีโอกาสได้เปรียบแต่เนื่องจากระบบบัตรใบเดียวเนี่ยมันแก้ปัญหาอดีตก็คืออดีตเกิดเผด็จการรัฐสภา ใช้เงินได้ง่ายพรรคเล็ก เขตพื้นที่เล็กๆบัตรสองใบเนี่ยใช้เงินได้ง่ายโอกาสเกิดเผด็จการรัฐสภาสูงจังหวัดไหนไม่เลือกไม่ได้รับการดูแลเขาจึงแก้มาเป็นรูปแบบบัตรใบเดียวซึ่งเลียนแบบเยอรมันที่เคยเกิดปัญหาเผด็จการรัฐสภาคือคนกลุ่มนี้พรรคเหล่านี้ต้องการแค่นี้เองและอ้างประชาชน แต่อีกกลุ่มหนึ่งอันตราย อีกกลุ่มหนึ่งในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ต้องการแก้ทั้งหมดเพื่อจะนำไปสู่การแก้หมวดหนึ่งว่าด้วยการแบ่งแยกประเทศและหมวด2ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์เพียงแต่อ้างว่าต้องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันถูกปล่อยเรื่องแฮชแท็กออกมาแล้วว่าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่ระบบสาธารณรัฐ ดังนั้นสองกลุ่มพรรคการเมืองที่กำลังเล่นเกมกันอยู่เนี่ยมีเป้าประสงค์ไม่ตรงกัน กลุ่มหนึ่งแก้เพื่อประโยชน์พรรคตัวเอง อีกกลุ่มหนึ่งคือแก้ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศเราเป็นประชาชนเรารับไม่ได้ทั้งสองอย่างจึงคัดค้านเต็มที่ ดังนั้นถ้าเคารพกติกาแพ้แล้วรู้จักแพ้แล้วเดี๋ยวมาตั้งหลักกันใหม่เพราะว่าประเทศถึงจะไปได้ ผมยืนยันนะ ปัญหาประเทศอยู่ที่นักการเมือง แต่ปัญหานักการเมืองเกิดจากทุนเข้ามาครอบงำพรรคการเมือง พิสูจน์จากไหนฮะ เราเห็นปรากฏการณ์วันที่ 24 กันยายนที่กราบสถานแผ่นดิน เท่ากับบ่งบอกว่าเจ้าของพรรคเขาจะไปทางนี้แล้วนะ พรรคทุกคนองคาพยพไหลตามอีกพรรคนึงต้องการจะล้มสถาบันองคาพยพก็ไหลตามก็เท่ากับว่าปัญหาของประเทศอยู่ที่นักการเมืองกับทุนที่ครอบงำพรรคการเมืองถ้าแก้ตรงนี้ได้ทุกอย่างจะดีขึ้น มันอยู่ที่ตัวบุคคลน่ะ คือเขาอาจจะอคติเห็นว่าคุณประยุทธ์เคยเป็นหัวหน้าคสช. แต่ผมว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาเนื่องจากเข้ามาในกระบวนการ ผ่านกระบวนการเลือกตั้งและเป็นกระบวนการเลือกตั้งที่ถูกตรวจสอบมากที่สุดคือนายกที่ผ่านการเสนอชื่อจากพรรคการเมืองจะถูกตรวจสอบมากกว่านายกที่เป็นสสบัญชีรายชื่อที่ซุกอยู่ระดับไหนก็ไม่รู้ ดังนั้นผมคิดว่าอันนี้มันเป็นอคติส่วนบุคคล แล้วก็ผมคิดว่า ถ้าพลเอกประยุทธ์รัฐบาลชุดนี้มีพฤติกรรมเลวร้ายเพียงพอที่จะออกมาขับไล่ผมโอเคในหลักการนะ เพราะเราเห็นรัฐบาลคุณทักษิณรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ประชาชนออกมาขับไล่เพราะมีพฤติกรรมทุจริตคอร์รัปชันสร้างปัญหาให้กับประเทศจนประชาชนมาขับไล่แต่วันนี้มันจับต้องอะไรไม่ได้อะ ว่า รัฐบาลชุดนี้ทุจริตคอร์รัปชันก็หาหลักฐานในสภาไม่ได้เลย มีการกระทำที่แบ่งแยกประชาชนหรือแทรกแซงทุกอย่างมันไม่มี เขาเลยไปเอาเรื่องในอดีต2475บ้าง6ตุลาบ้าง14ตุลาบ้างสร้างเพื่อมาสร้างความแตกแยกของประชาชนและเอาคำว่าเผด็จการผสมเข้ามา แต่ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องในอดีตทั้งสิ้นเราควรจะเอาอดีตมาเรียนรู้เพื่อไปสู่อนาคตแต่คนกลุ่มนี้เอาอดีตมาสร้างความเกลียดชังและเพื่อสู่การล้มล้างซึ่งผมว่าไม่แฟร์ คือเราเป็นคู่ขัดแย้งทางความคิด แต่เราไม่มีแนวคิดไปจัดม็อบที่จะให้ปะทะกับม็อบเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไม่ได้ประโยชน์มันเข้าทางเขาเพราะเขาต้องการความรุนแรงเพื่อไปสร้างกระแสกดดันรัฐสภาเราจึงเป็นมีหน้าที่ในการให้ความรู้ประชาชนถึงประเด็นต่างๆงั้นไม่ต้องไปกังวลเรื่องไทยภักดีไทยภักดีไม่มีทางที่จะไปจัดม็อบแต่ไทยภักดีจัดเวทีในสถานที่ปิดเพื่อให้ประชาชนเข้าใจคือผมเชื่อว่ามันเป็นการปั่นมากกว่านะคือเราต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยกลุ่มม็อบเนี่ยเขามีระบบที่การจัดการที่ทันสมัยนะเขา มีเทคโนโลยีขั้นสูง โดยใช้ fake news เข้ามาผสมและใช้ทฤษฎีแห่งความหวาดกลัวมาผสมผสานกัน แล้วก็ ในส่วนของเทคโนโลยีไม่ใช่แค่ในประเทศเขามีเครือข่ายต่างประเทศเท่าที่ผมทราบวันนี้มาปักหลักอยู่ที่สิงคโปร์กับตุรกีในการปั่นกระแสเข้ามาแล้วก็ใช้ระบบ AI เพื่อให้เยาวชนเวลากดปุ๊บข้อมูลเหล่านี้จะมาเรื่อยๆใครไปกดตรงนี้ปุ๊บข้อมูลเหล่านี้จะมาเรื่อยผ่าน fake news แล้วก็ในประเทศเองก็มีการเคลื่อนไหวปั่นกระแสแล้วก็ข่มขู่แบนสินค้า ซึ่งนี่คือทฤษฎีที่เขาได้กระทำอยู่ในขณะนี้แต่ถ้าเราเข้าใจไม่ต้องไปกลัวเพราะสังคมไทยความจริงคือความจริง รัฐบาลชั่วก็อยู่ไม่ได้รัฐบาลที่ไม่ได้ชั่วก็ยังพอประคับประคองได้เพียงแต่ว่าการกระทำของม็อบผมเชื่อว่าวันนี้ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้เอาด้วย คือไม่เหมือนตอนสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่ออกกฎหมายล้างผิดคนโกงตอนตี 3 ตี 4ตอนสมัยรัฐบาลทักษิณออกกฎหมายเพื่อขายหุ้นตัวเองโดยไม่เสียภาษีอย่างเงี้ยประชาชนอยู่บ้านไม่ได้แล้วต้องออกมาแต่ณวันนี้มันยังไม่มีสถานการณ์รุนแรงไปขนาดนั้นเพียงแต่คนกลุ่มนี้พยายามใช้ เทคโนโลยีมาปั่นกระแสปั่นแฮชแท็ก ซึ่งก็มีนักวิจัยรายงานมาชัดเจนว่าประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของกระแสเหล่านี้มาจากต่างประเทศ เชื่อไหมว่าความเห็นที่ต่างเจนไม่ใช่ปัญหาของโลกเลยนะไม่ใช่ประเทศไทยนะ ทุกประเทศทั่วโลกมีคนทุกเจน อเมริกาก็มีคนตั้งแต่อายุ20ถึง 70-80 จีนก็มีญี่ปุ่นทุกประเทศมีไม่เคยมีปัญหามามีปัญหาที่ประเทศไทยทำไมถึงมีปัญหาเพราะมีคนพยายามแบ่งแยกให้เกิดให้เป็นปัญหา เราต้องมองนะไม่งั้นโลกนี้จะมีปัญหาทั้งหมดทั้งโลกนะไม่ใช่มีแต่ปัญหาในประเทศไทยเพราะ มีคนพยายามปั่นคำว่าคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าออกจากกันแล้วก็ให้เห็นความแตกแยกแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนทุกวัยตั้งแต่เด็ก อนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัยคนทำงานคนระดับอายุกลางๆคนแก่คนแก่มากๆอยู่ด้วยกันได้บนพื้นฐานของหลักความจริง คือถ้าคุณใช้ความจริงอยู่ด้วยกันเนี่ยความจริงความเห็นอกเห็นใจความมีเหตุมีผลเนี่ยคนทุกเจนอยู่ด้วยกันได้ ทุกอย่างก็อยู่ด้วยกันได้แต่ ต่างกันอย่างเดียวคือไลฟ์สไตล์ คนวัยผมอายุ50กว่า60จะมีไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งคนวัย20ก็จะมีไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งแต่เวลาอยู่ด้วยกันทางสังคมมันเอาความจริงมาคุยกันเอาเหตุเอาผลมาคุยกันอยู่ด้วยกันได้ทุกประเทศในโลกนี้ทุกเจนอยู่ด้วยกันได้แต่มีประเทศไทยเพราะคุณต้องการจะปั่น ถ้าคุณต้องการจะปั่นอย่าว่าคนต่างเจนนะเพื่อนในกลุ่มเดียวกันเนี่ยเอาเรื่องนี้มาใส่ร้ายคนนี้เอาเรื่องนี้มาใส่ร้ายคนนี้ปั่นไปปั่นมาเดี๋ยวก็ทะเลาะกันงั้นวันนี้ เจนที่ต่างกันบอกว่ามีปัญหาไม่จริงแต่มีคนพยายามที่จะปั่นให้เกิดความแตกแยก มันก็ต้องฟังทุกด้านน่ะ คือวันนี้กระแสแฮชแท็กกระแสโกหกเราลงเยอะมากนะมันต้องพยายามฟังหลายๆด้านฟังทุกฝ่ายคือถ้าฟังฝ่ายเดียวก็ปิดหูปิดตาเองก็ช่วยไม่ได้จริงๆพยายามฟังให้มากที่สุดแล้วจะรับรู้ว่า ข้อเท็จจริงข้อความถูกต้องคืออะไรคือผมยืนยันนะหลักของผมคือเราเอาความจริงไปอธิบาย ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นเอาความจริงอธิบายและผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วความจริงคือเป็นฝ่ายชนะ